ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาแลนะ คนแต่แรกเขาหุงข้าวก็วัดน้ำกับปลายนิ้วหรือว่าหลังมือนะคะ คนโบราณหุงข้าวนี่ยายแมวหุงป้องกันนะคะ ถ้าสามคนกินแค่เม็ด ยายแมวล้างสองน้ำนะคะ ยายแมวหุงป้องกับกันมั่งนะคะ หลังมือ วิธีวัดน้ำหุงข้าวของคนแต่แรกนะคะ หลังมือกับปลายนิ้ว ได้แล้วนะคะ ประมาณข้อนึง หลังนิ้ว หลังมือ พอจุ่มหลังปลายนิ้ว โคนนิ้ว เสร็จแล้วนะคะ น้ำประมาณข้อนึงนะคะ ข้าวป้องกัน